อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้สดๆนะครับสดๆแบบสดๆจริงๆต้องบอกว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการทดสอบพวกเราเรื่อง นี่เราไม่ได้เตรียมกันนะทดสอบเรื่องอะไรเนี่ย
Inverse
inverse ดูนะให้ f หา f inverse ให้ g inverse หา g เก็ตปะคือข้อสอบข้อนี้เทสอย่างเดียวเลย inverse ถูกปะ อีกรอบให้ f หา f inverse ให้ g inverse หา g เพราะฉะนั้นการ inverse ล้วนๆดังนั้นเรามาหา f ก่อนเพื่อกำลังใจของชีวิตเรา fx เท่ากับ 3x ลบ1ครับ ตาย inverse วิธีปกติไม่ค่อยเป็นละอ่ะ fx คือ y
y
y เท่ากับ 3x ลบ1 inverse สิ
ก็กลับกันครับเป็น x เท่ากับ 3y ลบ
inverse ก็คือการสลับกันระหว่าง x กับ y ก็เป็น x เท่ากับ 3y ลบ 1ค่อยๆ
y ก็จะเท่ากับ
จัด y เท่ากับครับ x บวก1 y เท่ากับ
x บวก1ส่วน 3
x บวก1ส่วน3เราเรียกเจ้า y ตัวเนี้ยว่า f inverse เพราะอะไร
f inverse
เพราะว่าตัวนี้มันคือ f แล้วพอเราสลับปุ๊บ y ตัวอีกฝั่งหนึ่งก็จะเรียกว่า f inverse นะครับอ่ะ f inverse อ่ะจบมาแล้ว นะครับ ต่อไป เรารู้ g inverse x อ่ะข้อนี้พี่ป๊อปทำเป็น2รอบนะ x มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ g inverse x x กำลัง2ลบ x กำลัง2เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0เมื่อ x น้อยกว่า0ข้อนี้โคตรชอบเลย ทำไงครับ
ผมดูแบบสลับเอาเลย
ระวังนะระวังนะข้อนี้ดีนะเว้ย อ่ะเราเขียน y เท่ากับก่อนเนาะ ข้อนี้ดีนะเฟ้ย ข้อนี้ดีนะเฟ้ยเป็นหนึ่งในข้อที่พี่เลิฟมากคนออกข้อสอบข้อนี้ออกข้อสอบโคตรดี อ่ะแล้วไงต่อ
ก็สลับ
อ่ะ inverse ก็คือการสลับ
ได้
ก็เป็น x เท่ากับ y กำลังสองกับลบ y กำลังสองเมื่อ
นี่เราต้อง เอาของทั้งหมด เอาของมาหรือเปล่า
ฟังน้องๆฟังติ่มซำฟัง เวลาเราทำเวลาเราเขียนปกติทุกครั้ง เราจะเขียนเมื่อ x เป็นแบบนั้นเมื่อ x เป็นแบบนี้เก็ตปะเราจะไม่เขียนเมื่อ y เป็นแบบนั้นแบบอย่างนี้อะไรไม่ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเพิ่ม คือการดูว่าเอ๊ะ แล้ว y เป็นไงบ้าง อ่ะน้องๆดูติ่มซำดู ค่อยๆพูดนะค่อยๆคิดนะถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ0พูดง่ายๆ x ต่ำสุดคือ0ก่อน0กำลัง2ได้0แปลว่า y ต่ำสุดคือ0ต่อไป x เป็นบวก x เป็นบวก
บวก
ค่อยๆพูดบวกยกกำลัง2เป็นบวกฉะนั้น y ต้อง
มากกว่าเท่ากับศูนย์
มากกว่าหรือเท่ากับ0เข้าใจไหม อธิบายอีกรอบหนึ่งทำไม
ก็อันนี้เราต้องหาขอบเขตของ y ก่อนครับเพราะว่าเราสลับไปมันจะไปเป็น x แล้วเราต้อง
เดี๋ยวเราจะตรงนี้เราต้องเขียน x นะ
ใช่ครับ
ซึ่งเรามาจาก y เนอะเพราะมันเป็นการสลับ x y เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหา y ก่อน
ครับ
อ่ะแล้วไงต่อไม่สรุปนี้
อ๋อแล้วเราก็ดูว่า
ทำไม
ค่า y เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เริ่มจากการที่ถ้าเกิดเรา x มันต่ำสุดเท่ากับศูนย์เราก็ลองแทนศูนย์เข้าไปมันเป็นศูนย์ยกกำลังสองมันก็ได้ศูนย์ครับ
0
เลขมันก็เป็นบวกไปเรื่อยๆครับ
แล้วพอ x เป็นบวกยกกำลังสองก็เป็นบวกก็คือ0ขึ้นไป
ยกกำลังสองก็บวก มันก็ y ก็ได้
y เท่ากับ0ขึ้นไปถูกปะ
ศูนย์ไปก็มากกว่าเท่ากับ
ก็ y มากกว่าเท่ากับ0อ่ะต่อไปฝั่งนี้อ่ะดูดีๆตัวนี้
แล้วอันนี้คือ
x ติดลบ
x ติดลบแต่ว่าไม่เป็นศูนย์ก็คือ
ติดลบแต่ไม่เป็น 0 y ก็ไม่เป็น0
y นี่ก็ไม่ ใช่ครับแต่ว่า
อ่ะ
เราแทนติดลบเข้าไปยกกำลังสองมันจะได้บวก
พอยกกำลังสองปุ๊บ กลายเป็นบวก
แต่ว่าเราก็ใส่ลบเข้ามาข้างใน
บวกเจอลบก็กลายเป็นลบ
ใช่ครับก็
อีกรอบ x คือติดลบ
ติดลบใช่
ติดลบยกกำลังสองก็เป็นบวกบวกเจอลบ
ลบก็ได้บวก ก็ต้องได้ลบ
ได้ติดลบเพราะฉะนั้น y ก็ติดลบ
น้อยกว่าศูนย์
เป็นศูนย์ไม่ได้เพราะว่า x ไม่เป็นศูนย์
ไม่เท่ากับศูนย์
เพราะฉะนั้นพอเรา inverse ปุ๊บ ตัวนี้จะกลายเป็น
x
x มากกว่าเท่ากับ0 x
x น้อยกว่าศูนย์
น้อยกว่า0แล้วก็ตรงนี้ก็คือ y มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ y น้อยกว่า0กรุณาดูสีด้วยนะครับ กรุณาดูสีด้วยนะครับ ทุกท่าน เข้าใจไหม ตอนแรกผมเจาะลึกขนาดนี้ป่ะตอนผมทำเองอะ
ผมไม่ได้ทำแบบนี้ผม แบบมอง x เป็น y y เป็น x สลับแล้วก็ดูค่าเลย
อันนี้คือแบบ general เลยเนาะ inverse อยากหาตัวไหนแทนค่าได้หมดทั้งโลกใบนี้ ยังไม่จบนะครับน้องๆเวลาเราทำเราต้องจัด y เท่ากับประมาณเนี้ย คือเราจะไม่จัด x เท่ากับเราจะจัด y เท่ากับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราต้องถอด root นะครับ กลายเป็น
เราแยกเขียนแยก
เคสแรก เคสที่ x มากกว่าเท่ากับ0หรือ y มากและก็ y มากกว่าเท่ากับ0เนี่ย เราจะได้ว่า
y เท่ากับ root x ครับ
y เท่ากับปกติก่อน ปกติอันเนี้ย y กำลังสองเท่ากับ x y เท่ากับบวกลบ
บวกลบ root x
root x
แต่ว่า
ถ้าผมลืมบวกลบจริงๆแล้วผมผิดนะ
มันมี
แต่ว่าด้วยความที่เราขอบเขตไว้แล้วว่า x กับ y เป็นบวกทั้งคู่เนี่ย x อยู่ใน root เป็นบวก โอเคอันนี้เป็นบวกจบใต้ root ไม่ติดลบ y ก็เป็นบวกด้วยเพราะฉะนั้นติดลบไม่ได้กาทิ้ง ผมไม่รู้พี่ป๊อปไม่รู้ว่าติ่มซำคิดขนาดนี้หรือเปล่า
ตอนทำไม่ได้คิดขนาดนี้
เอาจริงๆคือผิดนะ ถ้ามันออกข้อสอบให้วัดกันจริงๆติ่มซำผิดนะ เอาจริงๆข้อนี้คือดีกว่าที่ยูคาดคิดไว้นะอ่ะอีกเคสหนึ่งก็คือถ้า x ติดลบ y ติดลบ ครับ อ่ะก็คืออันนี้
ครับ แล้วก็ย้ายไปเป็น
ยังไม่ถอดนะ
โอเค
เป็น y กำลังสองเท่ากับลบ x
ใช่ครับแต่ว่า
y เฉยๆก็จะเป็น บวกลบ root ลบ x
ใช่ครับ
ถูกปะ
ครับ
คิดดีๆน้องๆเดี๋ยว
แต่ว่า โอเคครับ
เอ็งใจเย็นๆ x ติดลบ x ติดลบ
เอาไปเจอ
พอเจอลบ
ก็เป็นบวก
ข้างในรูทก็กลายเป็นบวกก็โอเคใต้รูทไม่ติดลบจบอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
ก็คือ
อีกรอบหนึ่งอย่าพึ่งตัวนี้พี่ป๊อบย้ายลบไปฝั่งนู้นเป็น y กำลังสองเท่ากับลบ x ถอดรูทได้ y เท่ากับบวกลบรูทลบ x คราวนี้หลายคนว่าอ้าวใต้รูทติดลบไม่ติดลบเว้ยเพราะว่า x ติดลบติดลบเจอลบข้างในรูทกลายเป็นบวกจบต่อไป y ติดลบครับ y ติดลบตัวนี้ ตัดตัวไหนทิ้ง
ตัดบวก
ตัดบวกทิ้ง เข้าใจหรือยัง
แต่
ว่ามันมีอะไรมากกว่าที่อยู่คาดคิดไว้ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเรียกมันว่า เมื่อกี้ตัวนี้คือ g inverse ใช่ไหมตัวนี้ก็เลยเป็น gx เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นสรุปครับพี่ป๊อปจะได้ gx ออกมา2ค่าคือ
รูท
root x
เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ
เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0ขอเขียน y ให้ด้วยละกันแถมๆไป แล้วก็
แล้วก็จะเป็นลบ
ลบ root ลบ x เมื่อ
เมื่อ x น้อยกว่า 0เมื่อ y
x น้อยกว่า 0 y ก็น้อยกว่า0ด้วย โอเคเก็ตนะ ถ้าดูไม่ทันไปดูซ้ำ นะ เอาเรื่องอยู่นะไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะ ถูกปะ
ถูกครับ
ช่วยพี่ป๊อปจำหน่อย f inverse g 2บวก g ลบ8
ลบ f g 2
f inverse g 2บวก
g ลบ
g ลบ8อ่ะโอเค
ครับ
เราเริ่มจาก g 2ก่อน g 2ใช้อันไหนบนหรือล่างอ่ะดูดีๆนี่ gx
อันบนครับ
อันบน g 2นี่ x มากกว่าเท่ากับ0 gx root x g 2 root 2ก็เป็น
รูทสอง
f inverse ของ
รูทสอง
root 2บวก อ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆ
ลบแปด
g ลบ8 ก็คือใช้อันล่าง
ก็ใช้
x ติดลบ
ก็เป็นลบ
ก็เป็นลบ root ลบ
รูทแปด ลบลบแปด
ลบ 8ติมซัมต่อไปนี้ถ้าเองพูดเร็วพี่จะฆ่าเองออกสื่อ ในเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อป ก็จะเป็นอะไรนะนี่กูลืมเลย ลบ
ลบ
root ลบลบ8เข้าใจหรือยัง เองค่อยๆพูดเองใจเย็นๆนะเอาลบ8เข้าไปแทนเป็นลบลบ8ได้เป็น
บวกแปด
8ก็คือลบรูท8ก็คือตัวนี้แหละ
มันจะได้
ก็เป็น f inverse ของ root 2ลบ
สอง
root 8ค่อยๆค่อยๆนี่เพื่อนๆครับพี่ป๊อปพูดค่อยๆหลายรอบยัง ฮะน้องออกมาต่อยติ่มซำให้หน่อย root 8คือ
สอง root สอง
2 root 2ตอบ
ลบสอง root สอง
ลบ
เอ้ยสอง
root
root สองใช่
2นะครับ อันนี้คือ1 root 2ลบด้วย2 root 2ก็ได้ลบ root 2อ่ะนี่คือ f inverse f inverse คือตัวนี้ก็แทนค่าเข้าไปนะก็ตอบ แทนในนี้
เป็น
ลบ root 2บวก 1 ส่วน3
หนึ่งส่วน ครับ ลบ root สองบวกหนึ่งส่วนสาม
หรือ1ลบ root 2ส่วน3ไม่รู้สิพี่ป๊อปรู้สึกเอาหน้าออกไปหน่อยเอ้ยไม่ใช่ตายห่าละเอ๊ะต้องยังไงเอออย่างงี้ พี่ป๊อปจะบอกว่าข้อนี้ยากนะ ผมไม่รู้ว่าตอนที่คุณทำอ่ะคุณบอกว่าข้อนี้ไม่ยากกันแล้วคุณหมกกันหรือเปล่า
ผมทำแบบเนี้ย ก็คือ ผมมอง
นี่ใจเย็นๆแป๊บนึงใจเย็นๆผมอย่าเพิ่งรัว อันนี้คือ concept แบบ 100% เลยเนาะ คือกูเปลี่ยนเลขได้หมดทุกเลขในโลกใบนี้เลยถูกไหม อยากให้ทำประมาณเนี้ยน้องมันจะได้ถูก concept ผมทำยังไงเล่าให้ฟังสิ
ผมอันนี้มันคือ
อย่า zoom in ไม่ได้ไม่ได้อย่า
ขอโทษครับ
zoom in
ขอโทษครับ
อันนี้เป็นคลิปลงเพจมา zoom in ไม่ได้
ก็อันนี้ผม สมมติว่าอันเนี้ยผมมองไปที่ อันนี้ก่อนครับ อันนี้มัน ถ้าสมมติผมคิดว่าอันเนี้ยมันคือค่า y ของฟังก์ชันนี้ใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้เอ้ยใช่ครับมันคือค่า y ของฟังก์ชันนี้ แล้วถ้าเรา อันนี้มันคือการที่เราแทน x เข้าไปมันจะได้เป็นค่า y ออกมา อันเนี้ยมันคือค่า y ที่เราได้ออกมาถูกไหมครับ หมายความว่าถ้าเกิดสมมติผมกลับกัน
เออ
inverse ผมจะได้เป็นฟังก์ชันธรรมดามา คืออันนี้ เท่ากับอะไรสักอย่าง แต่ว่าอันเนี้ยคือผม x ของฟังก์ชันเนี้ยมันจะเป็น y ของฟังก์ชันนี้ หมายความว่าถ้า x ของฟังก์ชันเนี้ยเป็น2 y ของฟังก์ชันเนี้ยก็คือนี้ก็จะเป็น2ด้วย หมายความว่าอันเนี้ยผมก็ดูว่าอันไหนเป็น2กรณีล่างไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลบ
อืม
หมายความว่าอันเนี้ยมันคือ x กำลัง2เท่ากับ 2มันก็คือ
อืม
x มันคือ root 2ถูกไหมครับบวกลบแต่ว่าอันนี้มันเป็นบวกใช่ไหมครับ
บวกลบ
มันก็ได้เป็น x เท่ากับ root 2
แกดูดีๆนะเว้ยเรื่อง universe อะจริงๆเพราะมันมีการกลับกันไปกลับกันมา
โอเค
บางทีแกอาจจะผิด concept ก็ได้นะแกดูดีๆ
ตอนที่ผมทำ
เข้าใจปะ มัน คือข้อสอบตรงเนี้ยมัน เข้าใจได้นะที่เราทำก็เข้าใจที่เราทำ ว่าแบบก็มอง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 เอามันก็ง่ายดี มันก็อาจจะโชคดีด้วยติ่มซำเพราะว่าตรงเนี้ยมันบังเอิญว่าเหมือนกันลองคิดว่าถ้ามันดันไม่เหมือนกันปุ๊บเนี้ยผมผิดเลยนะ
กลับแล้วมันเหมือนเดิม
เข้าใจปะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะอ่ะโอเคเท่านี้แหละจู่ๆมาตอนจบด้วย เจอกัน ทุกคน